มัดไปอะไรไปปะ
อ๋อ
แต่ infinite money ไปอะ
คิวไดมอนด์
ถ้าเราปิดไมค์กันหมดอะไอ้ที่มันเล่น Content Warning อะมีคนสังเกตมีคนมันต้องมันต้องมีคนสังเกตแน่นอนเชื่อดิ สวัสดีท่านผู้เจริญที่มารู้ปัญญา วันนี้ผมมิสเตอร์ฟูจี จะมาปรับยีนะครับผมที่มันต้องโกอยู่ไหน
พี่เบอร์ต้องโกเฉย
อะไรครับเนี่ย ติดคลิคลิเกาะเกาะ แล้วทำไมไม่ได้บอสบอสมันไม่มาเนี่ย
มาเร็ว
ปีเตอร์ปีเตอร์
เปิดเกม
เสียงทำไมวะ
อยู่
โอเค โอเค ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่เจอ ไม่เจอแฟน
แบบเป็นผู้ช่วยท้องดีกว่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวตอนไหนอยากฟัง
บอส
เชิญใหม่หน่อยได้ไหมครับ
ปรับไมค์ปรับไมค์ปรับไมค์ให้กลายเป็นไมค์แบบปกติได้ไหมไม่ใช่ไมค์ไว้หมดอะ
ไม่ผมก็ ต่อให้ผมปรับเป็นไมค์ไว้หมดหรือไมค์ปกติเสียงมัน
ฮัลโหลครับ เชิญใหม่ได้ไหมครับ โลย
ทำไมเกมมันกระตุกจัง
เชิญใหม่หน่อย
สมควรอ่ะผมเปิดแชร์จอทิ้งไว้แชร์จอทิ้งไว้
ฮัลโหล
โหล
ฮัลโหลเชิญใหม่หน่อย
ถ้าเรามีแค่สามคน
เข้าตามนะเว้ยเข้ามานะเว้ยกูอินไว้มึงไปละ
ว้าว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  คุณผมเลยผมเลยผมเลยผมได้เจอเองซ้ำเจอเองซ้ำอ่ะ
คนพูดสิ
ฮัลโหล
โลย
พูดอีกรอบ
ฮัลโหล
โอ้มา
สับไมโคร ไอโฟนใครดังวะ ไปเปล่า
ไม่เจอบอสบอส ปียานเธอ มันรำคาญรำคาญ
หมายถึงเสียงอะไรอ่ะ
ปรับเป็นปรับเป็นปรับปรับให้มันไม่เสียงคนอื่น
ผมปรับแล้ว
เขาเรียกว่าไม่เสียง
โอ้
เราไปกันเลยเราไปกันเลยเราไปกันเลยเขียนแล้ว เออของมาก
โอ้เล่นหมดอีกแล้ว
ลืมไปเล่นหมดเล่นหมด
เล่นแบบเล่นแบบ
แล้ว
เล่นแบบปกติโลกไม่จำหรอ
ก็มันไม่สนุก
เล่นแบบมาแล้วไม่จำไม่จำ
อันตรายเกิน
อ่าโอเคโอเค
หรือว่าจะเอามอดออก
มาซื้อกล้องใหม่ได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ย
ไปเลย ไปเลยไปเลย
ทุกคนอยู่นิ่งทุกคนอยู่นิ่งทุกคนอยู่นิ่ง
พักก่อนพักก่อนพักก่อนเรียกกันเรียกกันเรียกกัน สวัสดีครับตอนนี้เรากับเอ
บารมี
ส
เสียงโคตรดังเลย เสียงอะไร กูเปิดแค่ตัดเติมพระบารมีไอ้คนที่เปิดจริงๆอะ ไม่
นะโมนะโมหนึ่งหนึ่งจริง
ไม่กูแม่ง มาริกูกูเปลี่ยนแล้วเสียงกูจะเบาแรกกลับมาการที่เสียง YouTube จะดัง
เบาเหี้ยอะไรเสียงโคตรดังเลย
เสียงกูเหรอมึงก็บอกเสียงกูดิ
ดูอะไรอ่ะ
โอ้ย ใครไม่เปิดหมอลำวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเสียงโคตรดังเลย
ลงไปเลยไหม
เออลงไปเลย
โอ้โห
เออเว้ย
คุณลงแล้วไม่ใคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
เย้เนี่ย ทุกคนแม่งแม่งตกแล้วแม่งกรีดร้องไอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งตกมาแม่งเปิดเพลง ไอ้เหี้ย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยสัตว์เรียบร้อยโอ้ยเหี้ย
ให้ตายผมชุบ
โอ้
ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
น่าทำซับไตเติ้ลอ่ะน่าทำซับไตเติ้ลอ่ะงานเนี่ย
โอ้ยกระจอก อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยไอ้สัตว์ อุ้ยจุกหลบจุกหลบสามร้อยหกสิบห้าองศา ชิบหายแล้ว ระวังนะเว้ย กล้องอยู่ข้างบนตัวหนึ่งกล้องอยู่ข้างบนกล้องอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอะ นี่ถ่ายไม่ได้ที่ถ่ายเลย จับจี้
กำลังเดินไป
เนี่ยกล้องมันเนี่ยกล้อง
นี่กองเหรอกองต้องตัวต้องอยู่ไหนต้องอยู่ไหน
แลกกลับมากันที่
ตาย
เหี้ยเหี้ยเหี้ยแต่ละอย่าง
เฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ปล่อยให้แม่งตายก่อน
ดับหมด
ตาย เอโมโม
ได้คอนเทนต์อย่างเดียวอ่ะ ไม่มีเพลงไม่ไม่มีอะไรนะแต่มีแต่คอนเทนต์ มีแต่คอนเทนต์ ทำไม leader เปิดเพลงเหรอ เสียง leader หายตัวไปแล้วไม่มีเสียงแล้วตอนนี้ มันมัน อยู่ ไม่มีวิดีโอให้ดูอ่ะเราเราต้องอัพคลิปแบบเราต้องแบบ
นี่มันมันกดอะไรเป็นการหันการไอ้นี่
ทำเมื่อทำตัวหน่อยอ่ะ
เราตายเว้ยเราตายกันหมดเลย
เราตายกันยกตี้อ่ะบอกเลย
กูอันนี้กูใช้จอยสติ๊กของที่กูซื้อมาขยขยับอยู่นะเว้ยมันจะดูอื่นๆหน่อย
คุณ คุณคุณใครก็ได้มานอนหน่อย
ใครก็ได้มานอนหน่อยได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
มานอนหน่อย
วันนี้ผมจะมาขึ้นคอมดิซันนี่เพราะว่าผมเงียนเกินไป
ดูนะครับผม โอเคโอเค
นี่นี่นี่คุณต้องดูผมเว้ย ผมเดินแบบ ผมใช้จอยสติ๊กอยู่ตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิ
ลีเดอร์มันยังไม่นอนเลยเฮีย
leader เหรอ ไม่เคยเห็น leader ป่ะ
เฮ้ยกูอยากรู้อ่ะแม่งหันยังไงวะ
ผมรอผมรอผมผมรออยู่นะฮะผมรอคุณอยู่นะฮะ
Controller Connect ไอสัตว์เฮีย
โอเคนอนเถอะนอนเถอะนอนเถอะ
Controller กูก็อยู่มึงเสือกบอก Controller มันไม่ connect
นอนไม่ได้ต้องรอ leader ก่อน
แล้ว leader อยู่ไหน leader อยู่ไหน
ไม่รู้
โอ้ my god my god กลับบ้านได้ไหม
วอล์กเล็บวอล์กไว้
เราซื้อของเราซื้อเตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยเตรียมของเตรียมของ
กูอยากรู้อ่ะมันขยับมันวิ่งมันเดินอะไรยังไงวะกูรู้แค่ว่ามันขยับได้แค่แบบไปด้านหน้าไปด้านหลังหันเหินหันไม่ได้เฮีย
leader อยู่ข้างบน กูมองไม่เห็นเลย ทำเป็นมองไม่เห็นแล้ว
ตอนเนี้ยก็คือ
เราต้องนอนต้องนอน
กูกำลังขับโดยจอยสติ๊กอยู่เว้ย
leader ไปไหนอะไปไหน
ตอนนี้กูก็ยังเป็นเสียง leader อยู่เลยแล้วกูไม่รู้เรื่อง
ลีเดอร์มันไม่ได้เปิดอะไรเลยเว้ย
นอนแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมไม่มีอะไรแน่ๆเลยมอสก็ โอ้โห
ดูผลกระแสตอนกลางคืนด้วย
แค่ดีเดียว สวัสดีครับผมจอห์นมาร์ตินเออสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ๋อ โอเคโอเคนอนเถอะนอนเถอะ นอนนอนนอนเถอะ นอนเถอะ เตียงก็มีครบไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้คุยอะไรกันเลยเขาหัวเราะกันอย่างเดียว หัวเราะกันอย่างเดียว นอนเถอะ นอนเถอะนอนเถอะ นอนเถอะนอนเถอะ โอเค ไม่เข้าไม่เข้าวันไหนสักทีอะ เข้าแล้วใช่ไหม yes ไปเลย ไปดิไปดิ
โอเคค่อยเปิดเสียงทีละคนนะ
ลงเลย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 
โอเค เปิดเสียงละ
อยากได้ว่ะ
เกือบแตกเลยตอนที่ leader เปิดเพลง
โอ้โหเตรียมน้อยชาอบิทบาลเลยเนี่ย
โคตรปวดหูอ่ะ
เดี๋ยวซื้อทุกอย่างเลย
หูจะแตกจริงเสียงดังกว่าบอสอีก
เปิดไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอะไม่ค่อยอยากเปิดตอนนี้โอ้ยขโมยของกูหายไปหมดเลย
สั่งทีละอย่างทำไมเนี่ย
เหี้ย คลิปเกียด
ซื้อทุกอย่างเลยอ่ะ
อย่ากดสแปมอย่ากดสแปมนะเว้ย
นะโมนะโม
เต็มก่อน โอ้ยโอ้ย
แต่นะโมมันโกจริงๆแต่
แป๊บนึงกูขอกูขอสั่ง generator ก่อน
ปังบะพังปังปุงติงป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 ังปังเป่งปง โอ้ย
ใครอ่ะ มันก็ต้องมีคนที่อยู่หน้าตู้หรือเปล่า <laughs> อย่าบอกนะ ลาก่อนนะความลื่น
โอ้ย
ของอะไร
อย่าปัญญาอ่อนนี้
แล้ว
ซื้อของอะไร
ไปเลย
ไปเถอะมีใครหยิบแต่ก่อนนะปิดเลย
ใครวะ
ผมด้วยผมมาดิ อยู่ข้างในอะออกไม่ได้เนี่ย
Let's go. โอ้ ไปดูคนนู้นหรือเปล่าวะ
รีบไปเถอะรีบไปเถอะ
ไอ้เนี่ย
เดินมันยังไม่เข้ามาเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย ใครสั่งอะไรเนี่ย
Get out! Get the fuck out of here! โอ้เพลง เนี่ยโอ้ย
อย่าอย่ายุ่งก
ไอสัตว์กูยังไม่ได้อะไรกับมึงเลยนะกูยังไม่ได้อะไรกับมึงเลยนะ
ู อย่าทำพอแล้ว มันแรง เลย